สาธุ สาธุ เจ้าปู่ศรีสุโธ ช่วยชีวิตเสโสของลูกด้วยนะ สาธุ สาธุ เจ้าย่าประทุมมา ช่วยพลิกชะตาให้พบชีวิตใหม่ สาธุ สาธุ วอนปู่นาคา พญานาคราช ขอให้ลูกพ้นภัย ขอให้ทรัพย์งานทรัพย์เงิน ทรัพย์ทอง ทรัพย์คนรักใคร จงหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตลูกด้วยเทอญ
เข้ามาด้านในเป็นด้านซ้ายนะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ นะคะ คนข้างหลังจะได้เข้ามาได้นะคะ เข้ามาด้านในแล้วเปลี่ยนซ้ายเลยนะคะ เข้ามาด้านในแล้วเปลี่ยนซ้ายนะคะ เดินเข้าไปเรื่อยๆ นะคะ คนข้างหลังจะได้เข้าได้นะคะ